สวัสดีค่ะ มาฟังนิยายเรื่องนิติเวชหญิงแห่งต้าถังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของหมอนิติเวชหญิงสาวที่หลงยุคเข้าไปในต้าถัง เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร และเจอเรื่องราวอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ตอนที่ 35 ม่านหมอกบังตา เจ้าหน้าที่ทางการแบกร่างของหวันวี่เข้ามา เมื่อตรวจสอบสภาพแวดล้อมโดยรอบแล้ว จึงไปยืนรักษาการด้านนอก มือปราบที่นำหน้าคือสองคนที่ช่วยรันเหยียนรักษาชีวิตหวันวี่ในวันนี้ รันเหยียนสั่งสิงเหนียงและนางหลิวเข้าไปดูแลหวันวี่ให้เรียบร้อย อย่าให้เกิดความผิดพลาด จากนั้นจึงเดินกลับเข้าเรือน ซางเฉินยืนอยู่ในลานบ้านอย่างเก้ๆกังๆ กอดห่อผ้าไว้ทำอะไรไม่ถูก เข้ามา รันเยียนยืนอยู่ที่ประตูห้องโถง สีหน้าไม่ค่อยดี เธอคิดว่าซางเฉินจะเดินตามเข้ามา นึกไม่ถึงว่าเขาเซ่อขนาดนี้ ซางเฉินราวเจอหลักยึดทันใดจึงวิ่งมาอย่างชื่นมื่น รันเยียนร้องฮึเสียงเย็นชา ยังคงตีหน้าตาย แต่พอมองใบหน้ายิ้มแย้มสดใสของเขาก็คลายความขุ่นเคือง ซางเฉินเป็นคนที่แปลกนัก บางครั้งดูเหมือนเข้าใจเรื่องราวทางโลกและผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร แต่ทุกครั้งที่ได้พบท่าทางเขาไร้เดียงสาไม่มีพิษมีภัยต่อทั้งคนและสัตว์ ดวงตาดูใสซื่อบริสุทธิ์เสมอ ครั้นรันเหยียนมองดวงตาของซางเฉิน พลันปรากฏภาพดวงตาอีกคู่หนึ่งในใจ ดวงตาคู่นั้นดำลึกล้ำเย็นชาเราไม่เคยเห็นแสงตะวัน คุณ คุณหนู ซางเฉินถูกรันเหยียนจ้องไม่กระพริบตา ทำเอาหน้าแดงก่ำ ลามไปถึงใบหูและลำคอ นี่คือน้ำใจเล็กน้อยจากผู้น้อย ซางเฉินกลืนน้ำลายด้วยความประหม่า รีบโค้งกายวางห่อผ้าบนโต๊ะเตี้ยด้านหน้ารันเหยียน บนห่อผ้าสีน้ำเงินที่เขาถือทิ้งรอยเหงื่อไว้สองรอย รันเหยียนยิ้มมุมปาก ยื่นมือไปแก้ห่อผ้า แต่พอเห็นสิ่งของที่อยู่ด้านใน สีหน้าที่เพิ่งคลายลงกลับเข้มขึ้นทันใด ครั้งหน้าอย่าทำสิ่งนี้มาให้ข้าอีกนะ รันเหยียนจ้องจานฝนหมึกรูปดอกกล้วยไม้ตรงหน้าด้วยสายตาเย็นชา พลันคิดอยากจะหยิบมันกระแทกศีรษะของซางเฉินนัก ไม่รู้ว่าเขาคิดบ้าอะไร สามครั้งที่มาเยี่ยมเยียนจึงนำจานฝนหมึกรูปดอกกล้วยไม้มาให้ตลอด สองใบแรกรันเหยียนทุบแตกไปแล้ว ในเมื่อเธอเลือกใช้ชีวิตอยู่ในราชวงศ์ถัง ก็ต้องพยายามมีชีวิตต่อไปให้ดีที่สุด โดยไม่ปล่อยให้ตนเองเหลือความหวังที่เลือนรางเลื่อนลอย แต่ซางเฉินเหมือนคอยทำตัวเป็นปรปักษ์กับเธออยู่เรื่อย มอบจานฝนหมึกให้เธอเหมือนกันทุกครั้ง รันเหยียนจึงอดโมโหไม่ได้จริงๆ ซางเฉินหน้าซีดเล็กน้อย ใครๆก็ชอบ ผู้น้อยจึงคิดว่าคุณหนูจะชอบ รันเหยียนปลายตาเย็นชาไปทางเขา พอเหลือบมองไปก็พลันสะดุดตาเข้ากับกระบอกเข็มฉีดยากระเบื้องในห่อผ้า กระบอกเข็มฉีดยาสีขาวมีลายรอยน้ำแข็งแตก เนื้อละเอียดเกลี้ยงเกลาราวกระจกใส ตัวกระบอกมีเนื้อบางแทบไม่ต่างจากกระบอกที่ทำด้วยแก้ว แกนดันก็เป็นวัสดุแบบเดียวกัน ขีดเส้นบอกระดับด้านบนชัดเจน แม้กระบอกเข็มจะไม่โปร่งแสง แต่ขีดด้านบนก็บ่งบอกปริมาณยาได้ กระบอกเข็มมันขลับงดงาม วางอยู่บนผ้าเนื้อหยาบสีน้ำเงิน ยิ่งดูเสมือนงานฝีมือที่ละเอียดและประณีต รันเยียนสุ่มหยิบขึ้นมาคู่หนึ่ง ใส่แกนดันเข้าไปในกระบอกเข็ม คิดไม่ถึงว่าจะพอดี แล้วใส่แกนดันที่เหลือเข้าไปในกระบอกเข็มทีละอัน ไม่น่าเชื่อว่าจะพอดีกันหมด ขณะนี้สีหน้ารันเยียนคลายความโกรธลงบ้างแล้ว เธอมองซางเฉินด้วยสายตาที่ผ่อนคลายลง ดีมาก ขอบคุณ มิได้มิได้ คุณหนูก็ช่วยเหลือผู้น้อยเช่นกัน เมื่อวานผู้น้อยมอบคำร้องให้นายอำเภอหานแล้ว เขาบอกว่าเขียนได้ดี มีหลักการ จะต้องทำให้ซื่อสื่อยอมสืบคดีนี้อย่างถึงที่สุดแน่ ซางเฉินเห็นว่าอารมณ์ของรันเหยียนดีขึ้น จึงค่อยหายใจโล่งอก ครั้นกล่าวประโยคนี้จบ ภายในเรือนเงียบสงัดดังเดิม ซางเฉินแอบชำเลืองมองรันเหยียน คาดไม่ถึงว่าจะสบตาดำลึกล้ำของเธอเข้าพอดี หัวใจเขาเต้นระรัวราวกระต่าย พลันข่มใจไม่อยู่ หน้าแดงก่ำอีกครั้ง คดีของคุณชายหานมีเบาะแสแล้วหรือ รันเหยียนรู้ว่านายอำเภอหานกำลังค้นหาหลักฐาน สองคดีนี้เกี่ยวข้องกับคุณชายฉินสี่ ไม่แน่ว่าอาจเกี่ยวพันกัน ซางเฉินไม่กล้ามองเธอจึงก้มหน้าเอ่ย ดูจากการชันสูตรศพของคุณหนู นายอำเภอหานคิดว่าเป็นไปได้มากที่ฆาตกรอาจจะเป็นคนในหอไฉชิ่วและคนในบ้านสกุลหาน ช่วงนี้หอไฉชิ่วปิดบริการชั่วคราว และที่นี่ก็ไม่ใช่อำเภอจิ้งหลิง เขาจึงสืบไม่ได้ความ ยามนี้นายอำเภอหานสงสัยสาวใช้คนสนิทของคุณชายหาน แต่ยังหาหลักฐานไม่ได้ เหตุใดสงสัยสาวใช้คนนั้น รันเหยียนถาม ซางเฉินเอ่ย คุณชายหานซื้อสาวใช้คนนั้นมาจากชนบท นางถูกบังคับให้เป็นหญิงรับใช้ เล่ากันว่านางมีชายหนุ่มที่เป็นเพื่อนเล่นกันมาแต่เด็ก ทั้งสองมั่นหมายกันแต่เล็ก นายอำเภอหานสงสัยว่านางเจ็บแค้นจึงวางยาพิษ รันเหยียนพยักหน้า ดูท่าสกุลหานก็ไม่ใช่คนดี ข่มเหงบุรุษรังแกสตรี ที่หานซานทำไปก็เพื่อสนองตัณหาทั้งสิ้น ทำลายบุพเพสันนิวาสของผู้อื่น แม้รันเหยียนจะสนใจการไขคดี แต่ก็รู้ว่านี่คือยุคราชวงศ์ถัง บางเรื่องคงมาไม่ถึงมือเธอ เช่นนั้นอย่ายุ่งดีกว่า เพียงแต่จะเป็นจริงอย่างที่นายอำเภอหานสงสัยหรือ รันเหยียนคิดว่าไม่น่าใช่ คุณหนู ซางเฉินเรียกอย่างระมัดระวัง รันเหยียนเลิกคิ้วเล็กน้อยให้เขาพูดต่อ ตอนนี้เธอพอจะเข้าใจซางเฉินแล้ว ถ้าเขาใช้น้ำเสียงเช่นนี้ แสดงว่าต้องไม่ใช่เรื่องดี วันนี้นางหวังจากหมู่บ้านข้างๆ มาขอให้ผู้น้อยช่วยเขียนคำร้อง บอกว่าสามีนางโดนทำร้าย ผู้น้อยอยากจะขอเชิญคุณหนู ซางเฉินไม่กล้าพูดต่อ เนื่องจากรันเหยียนมีฐานะสูงศักดิ์ทั้งยังเป็นถึงคุณหนู เขาเกรงใจยิ่งนัก ถ้าจะเชิญเธอไปดูศพอีกครั้ง ในสายตารันเหยียน ท่าทางกระดากอายของซางเฉินไม่ได้ทำให้เธอเสียอารมณ์ อย่างน้อยก็ดูสบายตากว่ายามที่เขาทำอะไรโง่ๆ ครั้งที่แล้วเป็นการแลกเปลี่ยน ครั้งนี้ล่ะ ท่านคิดจะเอาอะไรมาตอบแทนข้า จู่ๆรันเหยียนเห็นท่าทางของเขาก็อยากจะหยอกล้ออยู่เรื่อย ซางเฉินพูดไม่ออก เขาเป็นแค่ครูยากจน จะเอาอะไรไปตอบแทนใครได้ ครุ่นคิดครู่หนึ่งจึงเอ่ยด้วยความอับอาย ผู้น้อยล่วงเกินคุณหนูแล้ว ผู้น้อยฐานะยากจนไม่มีอะไรจะตอบแทน ร่างกายรันเหยียนเพิ่งฟื้นตัวไม่นานจึงเหนื่อยล้าจากเหตุการณ์วุ่นวายวันนี้ เธอเอนพิงเบาะบนที่นั่งครึ่งวงกลม พลางหลุบตาครุ่นคิด ซางเฉินไม่ใช่หนอนหนังสือ แม้ดูท่าทีออกจะโง่และไม่เอาถ่าน แต่ดูจากประสิทธิภาพในการทำงานช่างยอดเยี่ยมนัก เธอจึงรู้สึกว่าเขาน่าจะเชื่อถือได้ วันข้างหน้าจะต้องมีส่วนที่ให้เธอใช้งานได้แน่ ช่วยเขาสักสองสามครั้งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพียงแต่เกรงว่าเขาจะมาแล้วมาอีก คุณหนู ในเมื่อกระบอกเข็มใช้งานได้ คราวหน้าผู้น้อยจะส่งส่วนที่เหลือมา ซางเฉินยืนขึ้น เอ่ยอย่างค่อนข้างอึดอัด ผู้น้อยขอตัว ซางเฉินเห็นรันเหยียนไม่ตอบตั้งนาน คิดว่าเป็นเพราะตนเองขอร้องมากเกินไป ทำให้เธอไม่พอใจจึงเดินจากไป พอเขาเพิ่งเดินไปถึงหน้าประตูห้องโถง ก็ได้ยินน้ำเสียงเย็นชาจากด้านหลัง ข้าจะลองคิดดู ซางเฉินอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนรีบประสานมือ โค้งคำนับรันเหยียนด้วยความเบิกบานใจ ขอบคุณคุณหนูมาก อย่าเพิ่งรีบขอบคุณ ข้ายังไม่ได้รับปากท่าน รันเหยียนเอ่ยเสียงเรียบ คำพูดประโยคนี้ไม่ได้ส่งผลต่อจิตใจของซางเฉิน เขาเองก็ไม่รู้ว่ามีอะไรดลใจให้มาขอความช่วยเหลือจากรันเหยียน อันที่จริงเขาเขียนคำร้องเองได้ เมื่อก่อนก็เคยเขียนมานักต่อนัก นอกจากคดีของหานซาน ไม่มีสักครั้งที่ต้องชันสูตรศพ ครั้งนี้ก็เช่นกัน หลังซางเฉินกลับไป สิงเหนียงถึงเดินออกมาจากห้องของหวันวี่ เห็นรันเหยียนกำลังนวดคลึงศีรษะจึงเดินมาช่วยเธอนวด ขอบคุณ รันเหยียนพูดไปตามความเคยชิน สิงเหนียงเอ่ยยิ้มยิ้ม คุณหนูยังจะเกรงอกเกรงใจบ่าวอีก สิงเหนียงนวดเงียบๆอยู่นาน ในที่สุดก็อดพูดไม่ได้ คุณหนู อาจารย์ซางมาบ่อยอย่างนี้ เขาต้องมีใจให้คุณหนูสักแปดส่วน แต่คุณหนูมั่นแล้ว ไม่ควรใกล้ชิดกับเขา หากมารดาของว่าที่สามีรู้เข้า ชีวิตต้องไม่ราบรื่นแน่ เมื่อได้ฟังคำเตือน รันเหยียนจึงนึกขึ้นได้ว่าต้องไปบ้านสกุลรันเพื่อปรึกษากับบิดาเรื่องการแต่งงาน แต่คุณชายฉินสี่เพิ่งเกิดเรื่อง คนสกุลฉินคงวุ่นวายกังวลเรื่องเขา ส่วนสกุลรันก็คงไตร่ตรองอย่างรอบคอบอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้จึงไม่ต้องรีบไปตอนนี้ นางหลิวมาหรือยัง รันเหยียนถาม เมื่อพูดถึงนางหลิว สีหน้าของสิงเหนียงชื่นชมเห็นชัด เจ้าค่ะ นางหลิวรู้มารยาทดี ฝีมือการปักผ้าแบบสู้ซิ่ว ในวงเล็บการปักผ้าของมณฑลเจียงซู ก็งดงามนัก คุณหนูต้องการพบนางหรือเจ้าคะ ตอนนี้ยังไม่ต้อง ท่านไปเชิญอาจารย์มาดูอาการบาดเจ็บของหวันวี่ก่อน รันเหยียนเอ่ย สิงเหนียงรับคำ เดินออกจากห้องโถงไป รันเหยียนลากสังขารเหนื่อยล้าไปยังสถานที่เพาะเชื้อรา แล้วนำเปลือกผลไม้ออกมา รวมถึงของกินประเภทแป้งที่ทิ้งไว้จนราขึ้นเต็ม ใช้ผิวไม้ไผ่ขูดเชื้อราอย่างเบามือลงมายังภาชนะที่ใส่ของเหลวสำหรับเพาะเชื้อ เจ็ดวันให้หลังก็จะสกัดยาเพนิซิลลินได้ตามกระบวนการ รันเหยียนบอกเหยียนเหนียงว่าหากอาการป่วยแย่ลงให้ส่งคนมาตามเธอที่หมู่บ้านได้ แต่หลายวันที่ผ่านมาไม่มีใครมาตามเธอ ดังนั้นยาที่เธอให้ไปคงได้ผลดี น่าจะซื้อเวลาได้อีกระยะ หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อย รันเหยียนจึงนอนบนตั่ง ระหว่างสลึมสลือในใจพลันปรากฏภาพเหตุการณ์ต่อเนื่อง ซึ่งไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่พบเห็นในไม่กี่วันที่ผ่านมา การตายของหานซานและสาวใช้ของอินเหมียวเหมียว ราวกับมีคนจงใจใส่ร้ายคุณชายฉินซี เป็นไปได้มากว่าเป็นฝีมือของคนคนเดียวกัน และฆาตกรที่อยากสังหารหวันวี่อาจเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วย อันดับแรกคือเหยียนเหนียง นางไม่กังวลสักนิด หลังจากรู้ว่ามีคนตายภายในหอ ดูไม่เหมือนปฏิกิริยาของแม่เล้าทั่วไป กลับให้ความสำคัญกับการแต่งกายของนางโลมมากกว่าชีวิตคนเสียอีก ชุยเหมยแห่งหอไฉชิ่วกล่าวเน้นย้ำว่าตนไม่ได้ขายเรือนร่าง แต่กลับติดโรคซิฟิลิส ซึ่งแผลซิฟิลิสอยู่ที่มุมปาก ดูจากอาการเวลาติดโรคห่างจากหานซานไม่เกินห้าวัน เป็นไปได้ว่าติดเชื้อจากจื่อชี่มากกว่าหานซาน หรือนางเป็นพวกรักร่วมเพศ ไม่ก็แพร่เชื้อกระจายทางอ้อมจากสิ่งของจำพวกถ้วยชา หากเป็นอย่างหลังยายนางต้องปิดบังเล่า ต่อมาคือบ้านสกุลอิน สาวใช้ในเรือนอี้หลันตายนานกว่าห้าชั่วยามแล้ว หากฆาตกรไม่ใช่คนในบ้านสกุลอิน ก็ต้องเป็นคนใกล้ชิดกับสกุลอิน เข้านอกออกในได้ ทั้งยังรู้จักบ้านสกุลอินดี ส่วนที่อยู่นอกร่มผ้าของศพไม่มีรอยช้ำหลังตาย แต่เป็นเพราะไม่กล้าตรวจสอบละเอียด จึงไม่อาจระบุเวลาตายที่แน่ชัด ยังมีอินเหมียวเหมียว สาวใช้ของนางหายไปห้าหกชั่วยาม นางไม่รู้สึกผิดปกติบ้างหรือ ในงานเลี้ยงน้ำชาก็เช่นกัน นางเป็นคนเสนอการเล่นซ่อนหา คาดว่าถึงอินเหมียวเหมียวจะไม่ใช่ฆาตกร อย่างน้อยก็ต้องเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด รันเหมยวี่ตอนนั้นก็อยู่ในบริเวณใกล้เคียง จำได้ว่านางทาเล็บด้วยตาลโค้สีแดง ขณะรันเหยียนครุ่นคิดเรื่องราวยุ่งเหยิงเหล่านี้ ก็ค่อยๆเคลิ้มหลับไป โดยไม่รู้เลยว่าในกลุ่มผู้มีอำนาจในเมืองซูโจวแพร่กระจายข่าวเรื่องความกล้าหาญของเธอในวันนี้ โดยเฉพาะเรื่องที่ช่วยให้หวันวี่ฟื้นจากความตาย รันเหวินก็ได้รับข่าวอย่างรวดเร็ว เป็นไปตามที่รันเหยียนคาดไว้ เขาเริ่มลังเล บุตรีคนนี้น่าจะคู่ควรกับผู้มีอิทธิพลสูงกว่านี้ หากการแต่งงานกับบุตรชายของฉินซ่างจัวออกจะน่าเสียดายไปหน่อย ก็จบลงแล้วสำหรับบทนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่รับฟังจนจบค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ